ถอดแป๊บเดียวแล้วก็เอาไปให้ช่างงัดยาง งัดแล้วก็ส่งให้
อ่ะมาเปิดเบาะเร็ว อ่ะนะครับวันนี้มาทดสอบนะครับกล่องปลดรอบ เวฟร้อยสิบไอนะครับ อ่ะนายไปสตาร์ทดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล่องเดิมนะครับมา อ่ะปิดก่อนอ่ะสตาร์ทเลยเฮ้ย อ่ะถือไว้ก่อน อ่ะมาใส่ตัวนี้ อ่ะเสียบใส่เลย อ่ะถือไว้อ่ะ ตัดให้หน่อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยรอบ นะครับตัวนี้ อ่ะโอเค มาถอดมาคืน ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ อ่า มาแกะมา ชุดนี่อ่ะอันนั้นใส่ไปนี่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยรอบนะครับใส่ได้ตั้งแต่เวฟร้อยสิบไอปีสิบสี่จนถึงสิบแปดนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าสนใจนะครับก็ทักสอบถามได้เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบนะครับอ่าสนใจทักได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทางไลน์นะครับอ่า สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ